เป็นหนุ่มแล้วแพท ณปภาพาน้องเรซซิ่งออกงาน ถูกทักสนั่นหล่อมากลูก เป็นหนุ่มน้อยขวัญใจคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องเรซซิ่ง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแพท ณปภา และเบนซ์อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่แพทก็มักจะเห็นอยู่บ่อยๆว่าเธอนั้นจะออกมาโพสต์ภาพของลูกชายให้หายคิดถึง ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชายอีกครั้ง หลังจากที่ควงกันไปออกรายการสามแซ่บโดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่ามันคงเป็นความรักแฮชแท็กรักมากแฮชแท็กไม่ไหว หลังจากนั้นมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งสองแม่ลูกกันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน่ารักมากแฮชแท็กน่ารักที่สุดแฮชแท็กน่ารักแพ็คคู่แฮชแท็กน่ารักสุดๆค่ะแฮชแท็กเฮียรอหลงหาทางออกไม่เจอแล้วแฮชแท็กน่ารักที่สุดเป็น เอฟ ซี แม่ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ลูกต่อแฮชแท็กน่ารักมากมายเลยครับแฮชแท็กคุณแม่ก็สวย คุณลูกก็หล่อ รักแม่ลูกคู่นี้จริงๆ ขอขอบคุณภาพแพท ณปภาน้องเรซซิ่ง ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ